สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดี FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะ สงกรานต์บ่ได้พ้อกันโดน มื้อนี้เฮาก็จะมาอัปเดตเนาะจ้ะ สมาชิกในฟาร์มให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคิวของแม่ทองด้วนกับน้องศรรามจ้ะ พี่น้องเบิ่งดูพุ้นน่ะ ตอนนี้ศรรามได้ 4 เดือนเนาะพี่น้อง 4 เดือนเต็มพอดีเลย อายุ 4 เดือนเต็ม พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ขนาดถ่ายไกลเด้เนี่ย แม่ทองด้วนนี่มีความสูงแค่ 134 จ้ะพี่น้อง ศรรามนี่คือเป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยจ้ะ กับแม่ทองด้วน ในวัย 4 เดือนจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง สิส่ำแม่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญคือได้ความยาว ความลึก แล้วก็ได้ท้ายได้หาง ได้เบิดซุส่วนเลยพี่น้อง แต่ว่าศรรามนี่ติดจองแล้ว แต่ว่าเฮากะ พ่อมันไปญาติตัวนั้นแล้ว แต่ว่าศรรามนี่ติดจองแล้ว ต้องรอคอนเฟิร์มอีกเทื่อหนึ่งว่า เพิ่นจะเอาบ่นะจ๊ะ คนที่มัดจำไว้ เพราะว่าศรรามเฮาปล่อยเพิ่นไปให้เพิ่นในราคา 100,000 บาท เพิ่นมัดจำไว้ 5,000 แต่ว่าอันนี้ก็คืออยากถามเนาะจ๊ะ อยากถามพี่ที่มัดจำไว้นั่น ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้บอกหนูแหน่เด้อ ยืนยันให้หนูแหน่ว่า จะยังเอาแม่ทองด้วนกับน้อง จะยังเอาน้องศรรามอยู่บ่ ถ้าบ่เอาหนูยินดีคืนเงินให้เนาะจ้ะ เพราะว่ามีคนสนใจหลายแฮง ถ้าเกิดว่าได้ตัวใหม่หรือว่าบ่อยากได้แล้วจั่งซี้ก็สามารถบอกได้เลย สิคืนเงินให้เลยจ้ะ เพราะว่ามีคนอยากได้น้องศรรามหลายแฮงเนาะจ้ะตอนนี้ เพราะว่าเบิ่งท้ายเบิ่งหางแล้วพี่น้อง อันนี้คือผลงานการส่งลูกของแม่ทองด้วนนะจ้ะ ตอนนี้แม่ทองด้วนกะผสมกับเจ้าเพชรตะวันไว้แล้วพี่น้อง ผสมกับเจ้าเพชรตะวันไว้แล้ว รอตรวจท้อง สำหรับฟาร์มเฮาเนาะจ้ะ ตั้งอยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์เด้อจ้ะ จะเป็นเบอร์ 061-998-9593 ผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็มาได้ นี่พี่น้อง สิพามาเบิ่งน้องศรรามใกล้ๆ อย่าลืมนะจ้ะ พี่ที่ว่าจองน้องศรรามไว้ อย่าลืม อย่าลืม ถ้าเกิดว่าเบิ่งคลิปนี้จั่งใดกะโทรมา หรือว่าทักบอกพ่อก็ได้ว่าจะยังเอาอยู่บ่เนาะจ้ะ เฮาจะได้เป็นการยืนยันให้ ถ้าบ่เอาหนูยินดีคืนเงินให้ เพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้กับคนอื่นเนาะจ้ะ เพราะว่ามีคนสนใจน้องศรรามหลายคือกัน สะออนหลายพี่น้องเบิ่งเอา นี่คือตัวอย่างของการพัฒนาเด้อจ้า เฮาบ่จำเป็นต้องมีแม่พันธุ์ที่ว่าหลักล้านเสมอไป แม่ทองด้วนนี่เป็นราคาแรกๆ เลยคือหลักหมื่น แต่ว่านุ้ยซื้อมาหลักแสน เพราะว่านุ้ยเห็นการส่งลูกลาวแล้ว นุ้ยก็เลยกล้าซื้อในราคาหลักแสน นี่ล่ะจ้าพี่น้อง สำหรับแม่ทองด้วนก็คือว่า ตอนนี้เฮารอตรวจท้องเพชรตะวันนะจ้ะ นี่เบิ่งบักศรรามมันขี้ดื้อหลายพี่น้อง เบิ่งดอกเขามัน ป๊าด ที่ตั้งชื่อว่าศรรามเนี่ยก็บอกแล้วเนาะว่ามันหล่อแต่น้อยพี่น้อง บ่คิดว่าเบิ่ง แฮ่งใหญ่มาแฮ่งหล่อ มันขี้ดื้อพร้อม มันขี้ดื้อพร้อมเบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มันหล่อแท้วะ สีก็งาม จักสิเว้าคำใดพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งพุ้นน่ะ สีก็งาม ได้มาเล่นน้ำเด้อ เร็วๆ เล่นน้ำ โอ้ย สีก็งามพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ลำตัวยาว เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย นี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปยืนข้างแม่ดู เออ ไปยืนให้เพิ่นเห็นดูนั่น เออ จังซั่นล่ะ ดีมาก อันนี้คือของจริงเลยจ้ะพี่น้อง ของจริงเลย แบบนี้ล่ะ คือควายส่งลูกของแท้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งพัฒนาการของควายตัวใดในคอก สามารถไปย้อนเบิ่งคลิปหลังๆ ได้ เพราะว่าคอกเฮาจะเน้นเป็นการพัฒนา แล้วก็เฮ็ดให้พี่น้องเห็นว่า แต่ละโตที่เฮาพัฒนาขึ้นมาน่ะ เฮาเฮ็ดอีแท้ เฮาบ่ได้เว้าลอยๆ ทุกอย่าง ทุกอย่างเฮาจะเก็บข้อมูลแล้วก็ลงยูทูบ แล้วก็ลงในเพจ